สวัสดีพี่น้องชาวทอเรซิ่งช็อปนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็เจอกันช่วงเช้าๆเลยนะครับ อ่ามาพูดกันด้วยเรื่องของเสื้อนะครับ เมื่อวานนะครับก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ ทักมานะครับก็ครบจำนวนแล้วนะครับตอนเช้าผมส่งไปก็สามตัวนะครับ แล้วก็ทักมาอีกสิบคนนะครับก็ต้องขออภัยนะครับอีกสามคนนะครับที่ <coughs> ไม่ทันนะครับ ก็ เจ็ดคนนะครับผมจะส่งให้วันนี้นะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้มือสั่นนะครับเนื่องจากว่าไป วิ่งมานะครับ วันนี้เจอกันช่วงเช้าๆนะครับ ก็น้องๆนะครับที่ ตอบถูกนะครับหลายๆท่านก็มีทักมาแค่สามคนนะครับอีกเจ็ดคนนะครับก็ ไม่เห็นกระดิกไม่เห็นทักมาเลยนะครับผมผมก็เลยแบบ อ่า พวก เอฟ ซี หรือ ผู้ติดตามนะครับที่ดูช่องของ ทอ เรซซิ่งช็อป นะครับก็ ใครก็ได้นะครับที่อยากได้เสื้อก็ให้ทักมานะครับ ก็เลยเมื่อวานนะครับมีทักมาสิบกว่าคนนะครับ ที่ เหลือนะครับเสื้อมันก็มีอยู่อีกเจ็ดตัวนะครับก็อีกสามคนสี่คนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไง สิ้นเดือนนี้นะครับก็จะมีเสื้อ จัด แจกอีกนะครับมีสปอนเซอร์ใจดีนะครับจากโอซากินะครับ อ่าอันนี้ของคลาสตรอนนะครับผมพอดี วันก่อนนะครับมีพี่เซลล์นะครับของโอซากิมาที่ร้านนะครับ พูดคุยกันนะครับผมก็เลยขอเสื้อเขานะครับ ก็น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับ จัดส่งมาให้ไม่รู้กี่ตัวนะครับเดี๋ยวยังไงจะแจ้งให้ทราบนะครับผมอ่าเดี๋ยวยังไงผมก็แจกจ่ายเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะแล้วก็มีพี่น้องนะครับถามว่าผมอยู่ อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับ ผมอยู่จังหวัดชายแดนนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอยู่อำเภอบ้านกรวดนะครับติดกับชายแดน ไทยกัมพูชานะครับผมนี่ อำเภอบ้านกรวดนะครับอ่าอันนี้ผมใช้กล้องหน้า โทรศัพท์ A Samsung เอ ยี่สิบ นะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับพอดีผมเอามาเปิดเพลง และวิ่งตอนเช้านะครับ กับพวกกลุ่มแอโรบิกนะครับ นี่นะครับผม อำเภอบ้านกรวดนะครับ อ่า วันนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ทักมา อ่าแล้วก็ พี่ๆน้องๆนะครับที่ อยากได้นะครับเสื้อโอซากินะครับล็อตใหม่ก็เตรียมเลยนะครับ ต่อไปไม่ต้องเล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะแจกเลยนะครับง่ายดีเนาะ อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ